สวัสดีครับ มีเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขากินสลัดแตงกวาที่แช่ค้างคืนเอาไว้ พอกินเสร็จก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแบบรุนแรง แล้วหมอเขาก็บอกนะว่ากินแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะตายสูงมากเลย อันนี้เป็นข่าวในต่างประเทศนะครับ เขาก็รายงานเรื่องราวของผู้ชายชาวจีน ค่อนข้างโคม่าเลย เขาก็ออกมาแชร์ว่าอุทาหรณ์ติดเชื้อในกระแสเลือด หลังจากที่กินเมนูสลัดแตงกวาที่เหลือค้างจากเมื่อคืนพอกินเข้าไปเกิดอาการหายใจไม่ออก เกิดภาวะช็อกรุนแรงต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนอ่ะ เกือบเสียชีวิตไป เป็นข่าวโด่งดังในจีนเลยครับ เพราะว่าชาวจีนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชอบกินแนวสลัดแตงกวากัน ทีนี้นายหวังเป็นนามสมมุตินะ เขาอาศัยอยู่ในกวางโจว เขาก็ตัดสินใจที่จะทำสลัดแตงกวา หรือบ้านเราเรียกว่ายำแตงกวาอะไรประมาณเนี้ย แต่แถวบ้านเราคงไม่ค่อยกินกันหรอกเขาทำเพื่อที่จะรับประทานร่วมกับอาหารอื่นๆ เพื่อความหลากหลายบนโต๊ะอาหาร ไว้สำหรับต้อนรับแขกที่มาที่บ้าน แต่ว่าทำเยอะไปหน่อยครับ ปริมาณมากเกินไป ทำให้สลัดแตงกวาเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยอ่ะ กินไม่หมดด้วยความเสียดายก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้ครับ เพื่อที่จะกินในมื้อต่อไป พอเช้าวันต่อมานายหวังนามสมมุตินะ เขาก็หยิบสลัดแตงกวาที่เหลือมากินกับโจ๊กแบบปกติเลย ตอนกำลังกินกินอิ่มไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หลังจากผ่านไปประมาณสองชั่วโมงก็เริ่มมีอาการ อาเจียนท้องเสียเหมือนจะอาหารเป็นพิษ ก็คืออาหารเป็นพิษนั่นแหละ แต่ว่าเป็นแบบรุนแรงครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้ไปหาหมอนะ คืนนั้นเขายังอยู่ที่บ้านอยู่เลย มีไข้สูงหนาวสั่นไปทั้งตัว ก็คืออยากจะดูอาการก่อนเผื่อว่ามันจะหายหรือว่ามันอาจจะดีขึ้น แต่ว่าภรรยาเห็นเหมือนมันหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ก็รีบเรียกรถพยาบาลทันทีเลย จริงๆนะเพื่อนๆ ถ้ารู้สึกว่าอาหารเป็นพิษเนี่ยอย่าดูอาการนานเกินไป ถ้ามันไม่ดีขึ้นเนี่ยหาหมอเลย พอเสียน้ำมากๆนี่อาจจะเริ่มช็อกแล้วหลังจากนั้นอาจจะช่วยอะไรไม่ทันแล้ว อ่ะกลับมาที่ข่าวนะครับ ทีนี้พอรถโรงพยาบาลไปส่งถึงโรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉิน ผู้ป่วยเนี่ยก็มีอาการช็อก ช็อกอย่างรุนแรง ความดันโลหิตลดลง ระดับโปรแคลซิโทนินในเลือดสูงกว่าค่าปกติ สองร้อย เท่า ถ้าจำไม่ผิดแคลซิโทนินจะเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมแคลเซียมครับ ทางด้านแพทย์แผนระบบทางเดินอาหารของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจีนเขาก็ระบุคำวินิจฉัยเบื้องต้นว่า นี่เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียที่ร้ายแรง โดยในตอนที่มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขามีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเป็นกลุ่มอาการตอบสนองต่อการอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อ คนไข้จะมีอาการหลักๆอย่างเช่นหนาวสั่น มีไข้ ใจสั่น หายใจลำบากครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะ อาจนำไปสู่ภาวะช็อก แล้วก็อวัยวะหลายส่วนจะล้มเหลว โดยภาวะดังกล่าวเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมาก นอกจากนี้แล้วเนี่ยแพทย์เขาก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเคสของนายหวังนามสมมุตินะเขาบอกว่าเกิดจากการเก็บสลัดแตงกวาอย่างไม่ถูกต้องส่งผลให้แบคทีเรียมันเจริญเติบโตในอาหารโดยปกตินะถ้าเกิดว่าปล่อยผักไว้เป็นเวลานานหรือเก็บไว้ไม่ถูกต้องหลังจากที่ปรุงแล้วปริมาณไนโตรในอาหารที่เหลือจะเพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่เป็นอันตรายบางครั้งนี่รุนแรงถึงขั้นชีวิตเลยและเขาก็บอกข้อมูลสำคัญมานะครับว่าอาหารค้างคืนอ่ะมันไม่ใช่แค่อาหารที่เหลือจากวันนั้นแล้วเก็บไว้กินในวันถัดไปนะแต่มันคืออาหารใดๆก็ตามที่ทิ้งไว้นานมากกว่า แปดถึงสิบ ชั่วโมงนั่นน่ะถือว่าเป็นอาหารค้างคืน สวัสดีครับ